สวัสดีครับ PrePlay นะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว iQOO Z10 5G กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Vivo และ iQOO ในปีนี้ ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 5,724 บาทนะครับจากราคาเต็มคือ 1499 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พี่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลงผมแนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามนี้พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้าทั้งแอปฟ้าแอปส้มนะครับ ปลอดภัยแน่นอนเพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้กับราคา 5,724 บาทนะครับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่ทำการรับของมาเรียบร้อยนะครับ ผมตัวนี้ครับนี่แกะมาก็จะเจอการห่อมา ซึ่งตามสไตล์ของ iQOO เนาะของ vivo ก็จะห่อมาแบบนี้นะครับ ถือว่าขนส่งเร็วมากนะครับ ผมตัวนี้ครับนี่อันนี้พี่ให้ผมมาดูว่าตัวเครื่องจะเป็นอย่างไรครับผมตัวนี้รู้สึกตื่นเต้นมากกับมือถืองบ 5,700 แต่ได้ CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงครับตัวนี้ซึ่งบอกเลยว่าสเปคให้มาจัดเต็มมากแรมตัวนี้คือรุ่น base หมดเลยนะ กับแรมให้มาคือแรม8 กิกนะครับ กับความจุให้มาคือ 256 กิกกับ CPU Snapdragon นะผมตัวนี้ 7S Gen 3 แบตให้มา 7,300 มิลลิแอมป์ผมอันนี้คือสเปคของบริเวณด้านกล่องนะครับนี่อันนี้คือกล่องนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า iQOO หรือสับพีนะ เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อจาก vivo ทำให้ตัว ROM ถือว่า ROM ดีมากเลยครับนี่อันนี้คือ packaging นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงนะผมตัวนี้นะครับ นี่ดีไซน์เขียนว่า iQOO นะครับ เป็นแบรนด์จาก vivo นะครับผมตัวนี้นะ คือให้ fast charge มา 90 วัตต์ด้วย ถือว่าจัดเต็มมาก support ขึ้น 5G ด้วย พี่ทำการแกะกล่องเลยนะครับผมกับตัวนี้เลยนี่ครับผมพี่ขอแกะเลยนะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างกับตัว iQOO Z10 นะครับผม 5G ผมมา แกะมาก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ดีไซน์มีความสวยงามจริงครับ พี่ชอบดีไซน์ของตัว iQOO Z10 มากนะผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถทำการปลดล็อกในการสแกนนิ้วมือบริเวณด้านหน้าจอของตัวเครื่องผมเลยนะครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างผมมาดูนะผมอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตัวเคสครับ ซึ่งเป็นเคสใสที่สามารถโชว์ body เครื่องของมือถือของเราได้อย่างเหมาะสมมาก พร้อมด้วยอุปกรณ์ในกล่องให้มาเป็นตัว vivo Fast Charge ขนาด 90 วัตต์ให้เรามาเต็มประสิทธิภาพของตัวหัวชาร์จเลยนะครับผมตัวนี้ครับ แล้วก็ให้มาเป็นสายชาร์จ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมให้มาถือว่าเรียบร้อยผมตัวนี้เนาะอุปกรณ์ในกล่องก็ประมาณนี้เลยนะครับ มาดูในการดีไซน์ผมหลังจากพีทำการแกะกล่องมากับมือถืองบ 5,700 ถือว่าทำออกมาตัว body มีความพรีเมียม แล้วก็มีความสวยงามจริงครับ ด้านหลังเขียนว่า iQOO นะครับผมตัวนี้นะครับ ถือว่า work มาก ซึ่งพีชอบในการดีไซน์ของตัวเครื่องมาก ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ ตัวนี้นะครับ นี่บอกเลยว่าสวยจริงครับ แล้วก็มีปุ่มที่เป็นปุ่ม power มีปุ่มลดเสียง เพิ่มเสียงมา พร้อมด้วยลำโพง 1 ตัว พอร์ต Type C ไว้พวกนี้ อันนี้คือช่องใส่ซิมเนาะ support ก็คือเครือข่าย 5G ผมพีจะเอาซิมออกเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่คือ support เป็น 2 ซิมคลื่น 5G พร้อมด้วยกล้องหลังให้มาประเด็นของ Sony IMX 882 กับกล้องหลัง 50 ล้านผมถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริง พี่ขอเปิดเครื่องแล้วพี่ขอ set up ตัวเครื่องเลยนะครับ หลังจากพี่ทำการตั้งค่าตัวเครื่องเสร็จ รู้สึกว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดูดีมาก ในการสแกนนิ้วมือ สามารถทำการปลดล็อกด้วยการสแกนนิ้วมือปุ๊บ มีความรวดเร็วสแกนจริงครับ ซึ่งหน้าจอให้มาสีสันโคตรสวยเลย กับหน้าจอที่ให้มา AMOLED ครับ สู้แสงให้มา 5,000 นินกับหน้าจอ 6.77 นิ้วผม หน้าจอถือว่าทำออกมาสีสันดีมาก Full HD Plus ผมกับความคมชัด ถือว่าหน้าจอดูดีจริงครับ ดูมีความพรีเมียม คือหน้าจอโค้งมนแต่โค้งมนน้อยมาก คือเกือบๆจะทำให้ขอบจอบางเลย ขอบจอมีความสมมาตรมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมตัวขอบจอ พร้อมด้วยกล้องให้มากล้องหน้า 32 ล้าน ผมตัวนี้ถือว่าจัดเต็มมาก กล้องหลังมีตัว OIS หรือว่ากันสั่นด้วยนะครับ ก็ถือว่า perfect จริงเรื่องกล้องนะครับผม อันนี้คือดีไซน์ของหน้าจอ พร้อมด้วย refresh ให้มาสูงสุดในการปรับคือ 120 เฮิรตซ์ผม ซึ่งหน้าจอให้มา refresh ก็ถือว่าทำออกมาได้สูงสุดอันนี้ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ นี่ถือว่ามีความ smooth มาก ซึ่งตัวนี้พี่ทำการดาวน์โหลดแอปมา ซึ่ง support ในการดูหนังฟังเพลง L1 ตัวนี้ก็ support นะครับ ก็ถือว่าทำซอฟต์แวร์ออกมาได้ดูดีจริงครับผมกับตัว Android 15 ตัวนี้อนาคตก็อัปเดตเป็นตัว Android 16 จากตัว iQOO ก็ถือว่ารองรับแล้วนะครับ ก็ถือว่ารอในการปล่อยเป็นอัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วกัน แต่ถือว่า iQOO ในอัปเดตซอฟต์แวร์ง่ายมากเพราะว่าขึ้นชื่อจากแบรนด์ Vivo นะครับนี่ touch กด อันนี้คือตัวเคสที่แถมให้มาในกล่องนะครับ ก็เป็นเคสที่โชว์ body เครื่องได้อย่างสวยงามจริงครับ ซึ่งพีชอบกับตัวเคสตัวนี้จริงบอกเลยว่าเป็นเคสที่ดูดีมากครับผม แล้วก็มีความสวยงามพอสมควร อันนี้ไม่อวยนะกับงบ 5,700 ถ้ามีของนะรีบไปกดในการสั่งซื้อเลย บางครั้งของอาจจะหมดนะครับผมสับตัวนี้นะครับ อันนี้คือดีไซน์นะครับ ซึ่งพีชอบในการดีไซน์ของตัวนี้จริงผมทำออกมาได้ดูดีมากหน้าจอก็ touch กดมีความ smooth นะครับผมนี่แอปพลิเคชันต่างๆก็ถือว่าเข้าได้รวดเร็วมากเลยครับจับในการตั้งค่าตัวนี้สามารถ support Wi-Fi เวอร์ชัน4 Wi-Fi 5 และ Wi-Fi 6 สามารถทำการ support ได้บลูทูธเป็นบลูทูธเวอร์ชัน 5.2 นะครับนี่อันนี้คือการตั้งค่าความสว่างของหน้าจอ ซึ่งปรับ UI ปรับง่ายมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมในการปรับ UI เลยที่ทำ UI ออกมาได้ดูดีจริงครับ ปรับเป็น 60 Hz 120 Hz ตัวนี้ก็ทำการตั้งค่าในการปรับ UI ก็ง่ายจริงครับนี่ปรับง่ายมากกับตัว UI ผมตัวนี้เนาะซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอทัชโคตรดีอ่ะเฮ้ยทัชดีมากแล้วก็ตั้งค่าในการใช้งานตัวเอฟเฟกแบบนี้ตัวนี้ก็สามารถการตั้งค่าได้นะครับผมก็ถือว่ามีการให้เราเยอะมากมายนะครับนี่จดจำลายนิ้วมือ จดจำใบหน้าก็ถือว่าทำออกมาดีกับตัวเอฟเฟกนะครับนี่เราเลือกตัวเอฟเฟกในการสแกนนะผมได้นะครับนี่นำไปใช้เลยหรือว่าทำการปลดล็อกใบหน้าเอฟเฟกนี้โอ้ดูดีอ่ะ Honor ทำออกมาได้ดูดีมากนี้พี่แบบรู้สึกว่า Honor ทำออกมาได้เก่งมากเลยครับผมนี่ อันนี้ UI สามารถทำการค้นแอปพลิเคชันตัวนี้ก็มีฟังก์ชันในการค้นแอปนะครับนี่บอกเลยว่าค้นได้ง่ายนะครับผมสับฟังก์ชันตัวนี้นะครับคือแบบมีความลื่นไหลอ่ะแล้วก็มีตัว Ultra Game Mode มีหมวดตัวที่เป็น AI เข้ามาแทรกในการใช้งาน ซึ่งมี AI ให้เรามาครบผมตัวนี้เนาะซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดูดีจริงครับ ซึ่งพีชอบกับความลื่นไหลจริง มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้างกับกล้องหลัง 50 ล้านแล้วก็กล้องหน้าให้มา 32 ล้านนะครับผมนี่ขอเข้าตัวแอปกล้องเลยนะครับผมพี่จะขอถ่ายรูปเลยนะครับนี่ดูกล้องครับผมพี่กดดูสีสันดีมาก คือมีความสวยงามในการจับโฟกัสจริงครับตัวนี้ครับผมมีหมวดในการถ่ายกลางคืนนะครับ แล้วก็มีภาพคนนี่ผมภาพถ่ายวิดีโอนะครับ เอกสาร Ultra HD แล้วก็หมวดเพิ่มเติมให้เรามาในการถ่ายที่ความคมชัด 50 ล้านนะครับ ดูหูแบบสุดยอดมาก โคตรสุดเลยอะ แล้วพี่ชอบกับฟังก์ชันของตัวนี้มากคือหมวดเพิ่มเติมมี Super Moon มีหมวด Pro มี Slow Motion มีตัว Time Lapse โหมีให้เราเยอะมากมายผมตัวนี้ ซึ่งในการถ่าย Portrait ก็ถ่าย Portrait นี่ผมภาพคนได้นะครับโหสีดีมากเลยอะ สีภาพดีมาก คือสีภาพอะคือมีความสวยงามของตัววัตถุได้จริงผม ถือว่าตัว iQOO Z10 กับกล้อง Sony อะถือว่าเข้ากันมากเลยอะสีดีมากแล้วมีความคมชัดจริงครับบอกเลยว่าตัวนี้สับพีนะจบครบแน่นอนนะครับ แล้วก็สามารถใช้ Multitasking แบ่งหน้าจอหรือว่า Multi Window ก็สามารถใช้งานได้ผมถือว่าตัว iQOO Z10 5G นี้ทำออกมาได้ Perfect มากเลยอะโหสีสันโคตรสวยอะ บอกเลยว่า work มากสำหรับตัวไฟล์รูปภาพนะครับ ซึ่งเป็นการเขียนที่คุ้มจริงสำหรับมือถือตัวนี้ 5,700 บาทนะครับนี่พร้อมด้วยแบตให้มาสับใครเนาะพี่บอกเลยว่าแบตตัวนี้เนี่ยพี่เคยสัมผัสกับรุ่นนี้มาถือว่าแบตโคตรอึดเลยครับ กับแบตที่ให้มาคือ 7,000 นะครับผมนี้ 300 มิลลิแอมซึ่งหาได้ยากมากกับมือถือที่ให้แบตมาเยอะขนาดนี้ แล้วแบตก็ถือว่าอึดครับ 1 วันเพียงพอมากสำหรับตัวแบตพร้อมด้วย fast charge ให้มา 90 วัตต์ ถือว่า แบตอึด fast charge เร็ว ชาร์จเร็วจริงนะครับ เป็นมือถือที่ perfect มากกับตัวนี้กับงบ 5,790 นะครับนี่กดง่ายมากแล้วก็สแกนนิ้วมือก็มีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกมากมายในการปลดล็อกนะครับผมก็ถือว่าลงตัวจริง แล้วก็รองรับแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆ ทุกแอปตัวนี้สามารถทำการรองรับได้ทุกแอปนะครับ ถือว่าง่ายจริงครับผมตัวนี้รอมดีมากเลยอ่ะนี่ โอเคมากกับฟังก์ชันนี้ ซึ่งพีรู้สึกว่า happy มากในการแกะกล่องครั้งนี้กับตัว iQOO นะครับ Z10 5G นะครับ นี่บอกเลยว่า work ครับ แล้วก็ UI ในการแบ่งหน้าจอก็มีให้เราเยอะแยะมากมาย แบ่งเป็น Multi Window ย่อขยายหน้าต่างก็แบ่งผมได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ Perfect จริงนะครับกับลำโพงปรับเป็นตัว Big Ultra Volume ถึง 2% ในการปรับได้มาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาดีผสมเลยควรเลยครับผมกับคุณภาพตัวนี้นะครับ แล้วก็หน้าจอสามารถทำการ support ในการเปิดเป็นตัว HDR 60 เฟรม สูงสุดของมือถือเลยบอกเลยว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากเพราะว่า CPU แรงนะครับผมนี้กับ CPU Snapdragon นะครับ ซึ่งสับพีนะ CPU นี้ขับเคลื่อนที่โดยใช้ซีรีส์ 7S Gen 3 ของตัว Snapdragon ถือว่าเร็วแรงจริงครับ พร้อมกระบวนการผลิตคือ 4 นาโนเมตรทำให้ในการจัดการพลังงานเล่นเกม ดูหนังฟังเพลง ตัวนี้บอกเลยว่าทำออกมาได้ลงตัวมากครับ เล่นเกม ROV ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบาย PUBG สูงสุดสบาย Genshin Impact กลางๆ ก็ถือว่าสบาย Free Fire สูงสุดสบาย แถมนี้มี gyroscope ให้เรามาเรียบร้อยนะครับ นี่หน้าจออย่างสวย ซึ่งพีชอบ feeling ของตัวหน้าจอมาก เป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ถือว่างบตัวนี้คุ้มจริงครับ พิกัดในการสั่งที่ตะกร้าสินค้าหรือนี้พี่ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้มนะครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ